โอเค สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกท่านด้วย วันนี้ก็อยู่ในช่อง PDAVETV กันอีกแล้ว วันนี้นะพี่มีสาระดีๆที่จะมาสอนน้องๆกันอีกแล้ว ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนเลย วันนี้นะพี่จะไม่ได้อยู่ในเกม Free Fire หรือ พับจี หรือ อาร์ โอ วี หรือเกม X-Shot ใดๆ วันนี้นะพี่จะมาจับแอปอ่านข่าวสารได้เงินนะมาดูกันว่าแอปไหนที่จะสามารถถอนเงินได้ง่ายกว่ากันนะ ณ ตอนนี้จะมีอยู่สองแอปนะ ไทยเดลี่ กับแอป B นะ มีอยู่สองแอปนะ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มแอป B กันก่อนเลย เราจะมาดูรายละเอียดในแอปกันนะ ว่าหาแต้มเหรียญได้ง่ายกว่า หรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่เยอะกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะ เรามาลอง วี เอส กันดู เปรียบเทียบกันดูนะ สองแอปนี้ อันไหนจะถอนเงินได้ง่ายกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูแอปแรกกันก่อนเลย ผมอยู่ในแอปอ่านข่าวสารแอปที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะ ข้อดีและข้อเสียของแอปแรกกันก่อนเลย ตั้งแต่ต้นเข้ามาจนจบหน้ากระเป๋าตังค์ถอนเงินเลยนะ มาดูกันว่าเราจะมาเปรียบเทียบกันสองแอปนี้ แอปไหนจะดีกว่ากัน อ่า มาหน้าแรกเข้ามานะ จะเข้าได้เหมือนแอปไทยเดลี่เลย ปกติเลยเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ง่ายมาก อ่า พอเข้ามาแบบนี้แล้วก็จะมีแอป เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าอ่านข่าวสารให้เราเลือกอ่านเยอะมากๆ ทุกอันเราจะได้แต้มเหรียญหมด ถ้าเราอ่านจนจบ เราก็จะได้แต้มนะ ยี่สิบ แต้มมั่ง ห้าสิบ แต้มมั่ง แล้วแต่ข่าว อันที่สองก็คือมีข่าวให้เราอ่านมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ ตลกกีฬา การบันเทิง แล้วก็อันที่สำคัญมีการแจ้งเตือนเราด้วยว่ามีข่าวมาใหม่ หรือว่ามีกิจกรรมในแอปให้เราเล่น ตัวอย่างที่สองเรามาดูในหน้ากิจกรรมกันดีกว่า อ่ะ กด กดไปที่ของขวัญนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เช็คอินช่วงเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะได้ สามร้อย เหรียญ กดที่รูปของขวัญนะ ในแอป B นะ เราจะได้ สามร้อย เหรียญในหน้าของรายวันนะ เช็คอินรายวัน อันที่สองก็จะเป็นกิจกรรมเหมือนกัน แต่อันที่สองนี้แต้มกิจกรรมอันนี้เราจะได้ต่อเมื่อเราชวนเพื่อนมาหนึ่งคนเราจะได้ประมาณ สิบ คูปองเพื่อที่เล่นกิจกรรมลุ้นกิจกรรมลุ้นแต้มรางวัลเหรียญในกิจกรรมนี้ เราต้องเชิญเพื่อนเข้ามาสมัคร การเชิญเพื่อนก็ง่ายมาก เพียงเราเอาลิงก์ของเชิญของเราให้เพื่อนเรามาสมัคร หรือเชื่อมต่อเข้าสู่แอปอ่านข่าวสารนี้ แล้วก็ทำกิจกรรมอ่านข่าวในแอปนี้อย่างน้อยวันถึงสองถึงสามวัน เราก็จะได้แต้มคูปองและเราก็จะได้เหรียญด้วยจากเพื่อนด้วยนะ ได้เปอร์เซ็นต์เหรียญจากเพื่อนด้วยง่ายมากๆ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ กดกิจกรรมที่สองนะ ข้อเสียมันเลยนะ แอปสองอันนี้นะ มันก็จะมีโฆษณาเด้งมาเวลาเรากดจิ้มอะไรก็ได้นะ ตอนนี้นะผมก็อยู่ในหน้ากิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วในแอป B นะ แอปอ่านข่าวสาร อันนี้เขาปรับ ปรับรูปร่างหน้าตาอันนี้ใหม่ ตอนแรกมันเป็นหมุนๆให้เราสุ่มนะ กดหนึ่งครั้งก็จะสุ่มไปว่าเราจะไปโดนอันไหนนะ หนึ่งร้อยเหรียญหรือ หนึ่งพันเหรียญ สิบเหรียญ ห้าร้อยเหรียญ ยี่สิบเหรียญ หรือเงิน เท่าไหร่นะ สิบบาท สิบดอลลาร์ สิบดอลลาร์ประมาณ สามร้อยบาท หนึ่งดอลลาร์ประมาณ สามสิบบาท โอเค ตอนนี้นะผมมี มีแต้มดูยังไงวะ แต้มหมุน มีคะแนนของคุณอยู่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน อ่า มันบอกว่าฟรีสองครั้ง แต่ถ้าใช้คะแนนเหรียญนะ คือต้องใช้คะแนนจากที่เราอ่านข่าว ฟรีถ้าเราดูวิดีโอนะ อ่ะ ลองกดดู ใช้สามร้อยคะแนนเพื่อรับสปินเพิ่มทันที อ่ะ หมุนแค่รอบเดียวพอแล้วกัน เรามารีวิวเฉย เฮ้ย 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 หนึ่งเหรียญ หนึ่งดอลลาร์ ได้ไหม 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 ง่ายดิ เฮ้ย โอ้ย มันไม่หยุดวะ อีกนิดเดียว หยุด เอ้ย หยุด อุ้ย ไม่หยุด สิบดอลลาร์ ได้ยี่สิบเองอะ โอ้ my god โอเคนะ ในแอป B ในหน้ากิจกรรม อันนี้ก็ประมาณนี้ แต้มเหรียญหาอ่านในตามอ่านข่าวสารในแอปนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในหน้าสะสมแต้มกันดีกว่าในแอปนี้ แอปนี้นะ ก็วิธีการหาเงินก็การสะสมแต้ม หนึ่ง เชิญเพื่อนเราจะได้รับส่วนแบ่งจากเพื่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ของเพื่อน อันนี้คุณใช้แอปอ่านข่าวนี้ อ่านข่าวนี้ติดต่อกันสองวันเยี่ยมมาก อ๋อมีรางวัลให้ด้วย อันนี้อ่านบทความดูวิดีโอคะแนนฟรีโปรโมชั่นคะแนนฟรีคะแนนฟรีคะแนนสำรวจฟรี โอเค ต่อไปเราไปถึงหน้าหน้าขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือกระเป๋าสตางค์นั่นเอง กระเป๋าสตางค์ตอนนี้นะคะแนนของผมมีอยู่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเก้า ตีเป็นเงิน ยี่สิบแปด บาท ณ ตอนนี้ผมถอนเงินออกแล้วก็คือ สามร้อยแปดสิบ บาท เอ้ย สามร้อยแปดสิบเอ็ด บาท คะแนนวันนี้ผมได้ก็คือ หกร้อยยี่สิบ อ่า ข้างล่างนี้ก็คือนี่ เชิญเพื่อน รางวัลรายวันคะแนนฟรี นี่คือรหัสเชิญเพื่อน โอเค ถ้าเราจะถอนเงินในแอปนี้ง่ายมาก ผมอยู่ในหน้าถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วิธีการถอนเงินก็จะมีหลายช่องทางมาก มีอยู่สามช่องทาง ก็คือถอนเงินเข้าแอป True Wallet แล้วก็อันที่สองก็คือถอนบัญชีเข้าบัญชีธนาคาร สาม ถอนเป็นแบบว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เงินเข้าในซิมอะ เติมเงินเข้ามือถือของเรานั่นเอง นะ คะแนนที่เราจะสามารถถอนเงินเข้าในแอป True Wallet บัญชีธนาคารหรือเติมเงินมือถือได้ มีอยู่สามหรือห้าเนี่ยสี่อัน อันแรกก็คือใช้แต้มคะแนน สามพัน คะแนน เราก็จะได้หนึ่งบาท ถ้าถอนเข้าแอป True Wallet สอง เราจะถอนได้อีกก็คือ หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งหมื่น คะแนน เราจะได้ สามบาทจุดหนึ่ง อันที่สาม ห้าหมื่น คะแนน เราจะถอนได้ สิบห้า บาท อันที่สี่ สอง สองอะไร สองแสน สองแสน คะแนน เราจะได้ถอนได้ประมาณ หกสิบ บาท โคตรเยอะนะ เมื่อก่อนมันมีแค่ สิบห้า บาท ตอนนี้สามารถถอนได้ หกสิบ บาท และการถอนเงินอันนี้นะที่ผมเคยถอนแล้วกัน ใช้เวลาประมาณอย่างน้อยประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ ไวสุดนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไวสุด ถ้าช้าสุดประมาณอาทิตย์ครึ่งถึงสองอาทิตย์อะช้าสุดๆเลยนะในแอป B อันนี้ แต่ผมตอบโจทย์ได้เลยนะ ผมใช้แอปนี้บ่อยมาก มันถอนเงินสะดวกที่ว่ามันถอนสามารถถอนเงินเข้าแอป True Wallet ได้ แล้วมีตัวเลือกหลายตัวเลือกสามตัวเลือกให้เราเลือก โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะในแอป B แอป แอปไทยเดลี่อ่านข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมารีวิวตั้งแต่ต้นเลยนะ ตั้งแต่ในหน้าอ่านข่าวได้เหรียญ แล้วก็ไปถึงหน้าบัญชีถอนเงิน อันแรกเลยนะ ไทยเดลี่อ่านข่าวก็จะคล้ายๆกับแอป B แต่ข้อดีอย่างคือในแอปไทยเดลี่เขาจะมีกิจกรรมเกมให้เราเล่นแก้คลายเครียดด้วย แล้วเราก็เล่นเราก็จะสามารถได้รับเหรียญ เหรียญ เหรียญนำไปทำอะไรได้ เหรียญนำไปถอนเงินได้ เนี่ยหน้าบนอ่ะ หน้าเห็นไหมเนี่ย มีเกมให้เราเลือกเล่น หน้าเกมเขาเขียนว่าเกม อ่า เราเลื่อนลงมา ก็จะคล้ายๆกันกับแอป B อันนี้หน้านี้ไปรับรางวัลเขาก็จะมีกิจกรรมให้เราเล่นด้วยรุ่นรับเหมือนกันเลยแอป B ก็จะมีให้เราอ่านข่าวสารเป็น เป็นหน้า แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอ คลิปเด่น ภารกิจ
Two thousand years later.
กระโดดข้ามกันเลยดีกว่าในหน้าภารกิจนะ พอดีหน้าภารกิจมันหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้วอ่ะมันไม่ไปให้อ่ะ รู้สึกว่าเขาน่าจะอาจจะแก้ไข อาจจะมีอะไร error เรามาดูหน้าสุดท้ายกันเลยดีกว่า หน้าบัญชี หน้าบัญชีณตอนนี้นะ ผมมีเหรียญอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็เท่ากับเงินจำนวน สามบาทจุดห้าเจ็ด รายได้วันนี้ผมยังไม่มี รายได้รวม สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยของของรางวัลนะนี่คือกิจกรรมจับรางวัลเล่นเกมได้เหรียญ อ่า แอปนี้ดีอย่าง เชิญเพื่อน อันนี้ก็เชิญเพื่อนเหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกับแอป B เชิญเพื่อนเราก็จะได้รับแต้มคูณ คูณสอง หรือว่าได้เป็นเปอร์เซ็นต์จากเพื่อนที่เราเชิญมา ชวนมา ชวนมาดาวน์โหลดในไทยเดลี่นะ อันนี้ดาวน์โหลดและลงทะเบียน เล่นเกมเพื่อรับเงิน อันนี้งานทำเงิน ภารกิจ หีบสมบัติ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าแลกเงินกันดีกว่า
Two thousand years later.
นี่นะผมรอได้ประมาณสักพักละสิบนาทียี่สิบนาทีแล้ว เครื่องผมไม่รู้เป็นอะไรนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่แอปหรือว่าเป็นที่เน็ตผม เน็ตผมก็แรงนะ Wi-Fi ก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเลยเลยเลยแล้วกัน ผมใช้อีกเครื่องหนึ่งเข้ามานะมันเข้าได้ ก็มันจะมีช่องทางอยู่สองช่องทางการถอนเงินออกนะ ถอนเงินออกก็จะมีผ่านพร้อมเพย์แล้วก็อันที่สองก็จะเป็น PayPal มีสองช่องทางเท่านั้น แต่แอป B จะสามารถถอนเงินได้ก็จะมีอยู่สามช่องทางก็คือเข้าแอป True Wallet จะง่ายกว่า แล้วก็อันที่สองถอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร สาม รับเป็นเงินเติมเงินนะ เติมเงินเข้าโทรศัพท์ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะ มันจะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้หน้าตาถอนเงินของแอป ไทยเดลี่ พอดีมันหมุนติ้วหมุนติ้วมันไม่ขึ้นเลย ผมเอาใช้อีกเครื่องนึงให้น้องๆดูแล้วกัน ถอนเงินขั้นต่ำก็ หนึ่งหมื่นเหรียญเราจะได้ประมาณสิบบาท ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งพอๆกันเลยกับแอป B นะ อาทิตย์หรืออาทิตย์ครึ่ง จากที่ผมจากที่ผมเคยถอนมานะในแอปเปรียบเทียบได้เลยนะ สองแอปนี้ก็จะแตกต่างกัน การใช้งานจะแตกต่างกัน ลูกเล่นจะคนละแบบกัน แอป B ก็จะมีฟังก์ชันพวกกิจกรรมให้เราเล่นน่ะ ค่อนข้างที่จะน้อย มีให้เราอ่านแล้วก็กิจกรรมอยู่สองหน้าเท่านั้นเอง แต่ดีข้อดีคือแอป B ดีคือมันถอนเงินได้สามช่องทาง แล้วมันไม่ค่อยยุ่งยากด้วย และข้อดีที่สำคัญเลยมันสามารถถอนเงินเข้าแอป True Wallet ได้ น้องๆบางคนอ่ะชอบสุดละถอนเงินเข้าแอป True Wallet แต่แอป ไทยเดลี่ นี้ก็มีข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือมีหน้ากิจกรรมเยอะมาก และมีเกมให้เราเล่นด้วย เราก็จะเล่นไปเพลินๆแก้เครียดไปเราก็จะได้เหรียญ แต่หน้าถอนเงิน หน้าถอนเงินนี่ต้องขั้นต่ำก็คือ หนึ่งหมื่นเหรียญ เราก็จะได้สิบบาท แต่แอป B เราถอนเงินขั้นต่ำคือ สามพัน เหรียญเราก็จะได้หนึ่งบาท ได้ได้เศษได้เศษตังมาหนึ่งบาทถึงสามบาท ประมาณนี้ว่าคงน่าจะมีประโยชน์ให้กับน้องๆนะครับสำหรับคลิปนี้ แอปดีทุกแอปเลยอยู่ที่ตัวน้องชอบแอปไหนมากกว่ากันไทยเดลี่หรือแอป B ลองแสดงความคิดเห็นกันมาดูนะว่าน้องๆชอบแอปไหนกันบ้างแอปอ่านข่าวสารที่ได้เงินสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าคงมีประโยชน์ให้กับน้องๆ เอฟ ซี ในช่อง PDAVETV กันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย